Good morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ ดูสิน้ำน้ำไม่เย็นเหมือนเมื่อวาน โอ้น้ำอุ่นค่ะ อุ่นแต่ก็อุ่นไม่มากเพราะยังเย็นอยู่นะคะเช้านี้จะลงมาอาบน้ำนะคะ ขอหน่อยค่ะ ขอขอนี่นะคะ ขอกระขอเลยนะ อันนี้คืออะไรนะขันขันขัน เช้านี้นะคะ ก็จะมาอาบน้ำนะคะ จะอาบก่อน เย็น สบู่อีฟของเรานะคะ ดูค่ะ มันเย็นหมดแล้วนะคะ กล่อง สบู่ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ฟอกก่อนนี่ค่ะ เอาให้ฟองออกก่อนนะคะ ใช้ถุงตีฟองค่ะ ใช้ถุงตีฟองค่ะ ดูฟองค่ะ เห็นไหมคะ แบบ ฟองมันนุ่มมากเลยค่ะ ฟองนุ่มมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะถูจักแร้ไปเลยค่ะ นี่ เอาแค่ข้างเดียวก่อน แค่ข้างเดียวก่อนเราถูแค่ข้างเดียวก่อน เราจะฟอกแค่ข้างเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ฟอกขาด้วย อย่างละข้างค่ะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูค่ะ เห็นความแตกต่างนะคะ นี่ค่ะ สบู่ สบู่อีฟนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นสบู่ทั่วไปเนี่ย เราอาบเสร็จแล้วมันจะแห้งตึงแล้วก็แบบอีดอย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่สบู่อีฟเนี่ยไม่มี เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยค่ะ แตกลงแตกลายนะคะ เป็นแบบขาแบบขาลายน้ำเหลืองไม่ดีอาบไปเลยค่ะ แล้วก็ลดสิวด้วยนะคะ ผิวขาวนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโคโรนาได้ด้วยนะคะ ทุกคน ฟอกเลย ดูค่ะ แบบ กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ฟองนุ่มมากนะคะ ทุกคน นี่ หนูจะล้างให้ดูนะคะ อืม เนี่ยเห็นไหมคะ ข้างที่ ฟอกนะคะ กับข้างที่ไม่ได้ฟอก เห็นความแตกต่างไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้างที่ฟอกกับข้างที่ไม่ได้ฟอกนะคะ เห็นไหม แตกต่างนะคะ ทุกคน แต่ข้างเนี้ยเรียบเนียนมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขาดูนะคะ นี่ค่ะเอาดูที่น่องก็ได้ค่ะ ความขาวก็จะแตกต่างกันนะคะ คือแบบไม่ได้ไม่ได้ขาวเวอร์นะคะ ก็จะใสขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ โอเคค่ะ สบู่อีฟนะคะ ใครสนใจนะคะ ทุกคนสั่งที่ตัวแทนจำหน่ายในทั่วประเทศเลยนะคะ ชอบมากๆ แล้วก็ผิวนุ่มนะคะ โอเค แม่จะไปอาบน้ำก่อนแล้ว จะไปเล่นน้ำ บ๊ายบายค่ะ